สวัสดีค่ะ เจ้อ้วนพาเพลินค่ะ
สวัสดีครับน้องเฟิร์สครับ สวัสดีครับน้องโตครับ
มื้อนี้เนาะค่ะเฮาก็พาลูกมาจังหันเนาะค่ะมา ทำบุญที่วัดเนาะค่ะ อันได้ส้มผักกับบักทั่วจ้ามื้อนี้ บักทั่วนี่เอามาใส่ผ้าขาวไว้จังซี่มันเหลือเฮาเอามาหลายๆบักทั่วบ้านเฮาอยู่เรือนเฮามันหลายนะจ้ะเก็บมาจังซี่เฮามาใส่ผ้าขาวไว้ คันพระเพิ่นกินบ่เบิดจังซี่พวกผู้เฒ่าพวกผู้ที่เพิ่นล้างถ้วยล้างหยังเก็บถ้วยเก็บเมี้ยนของวัดนะจ้ะเพิ่นก็จะแบ่งกันไปเนาะจ้ะเฮากินบ่เบิดเฮาก็เอามาไว้ ให้เพิ่นเอาไปกินแบ่งเพิ่นไปกินนำเนาะจ้ะ จกใส่บาตรนี่อีกผู้ละปั้นลูก
แล้วจะครับ
จ้าเนี่ยมันจะเข้ามาตะวัดเฮาก็มาพ้อคุณหนู คุณหนูคนสวย คุณหนูคนสวย หนูตื่นแล้วบ่ลูกมื้อนี้ โอ้น้องสนใจหมาจ้ะ ไปค่ะไป เดี๋ยวป้าอ้วนไปส่งขึ้นรถนะจ้าหนู หนูยังสนใจทั้งคนอยู่ อุ๊ย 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 คุณหนูคนสวย วันนี้คุณหนูคนตื่นเนาะจ้ะ ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะนาริตะ นาริตะ <laughs> ยิ้มหน่อยค่ะ หนูเพิ่งตื่นหนูก็บ่ค่อยตื่นปานใด หรือหนูอยากนอนบ่นี่ตื่นโดดละบ่
ตื่นมาหัน
อ๋อ นี่เนาะจ้ะเฮาก็จะไปส่งน้องขึ้นรถ วันนี้จะไปส่งหนูขึ้นรถหนูเห็นไก่ไหมคะ กุ๊ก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 เห็นไหม เห็นไก่กุ๊กกุ๊กบ่ หนู หนู มื้อนี้หนูออกมายางเลาะบ้าน มารับแสงแดดวิตามินตอนเช้าตอนนี้เวลา6 โมง 6 โมงกว่าๆเนาะค่ะกำลัง7 โมง จ้าเฮาแล้ว อยู่ในบ้านแล้วมื้อนี้เจ้อ้วนก็พาลูกๆออกมานาเนาะจ้านี่ เด็กๆ นี่เป็นนา เนาะจ้านี่ จ้างรถไถมาไถนาอยู่นะจ้านี่ นี่จะเป็นน้องสา นี่เด็กหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เด็กหน่อยมานำ <coughs> มื้อนี้บ่ให้ลงไปเนาะจ้ามื้อนี้บ่ให้ลงไปทงให้เล่นทาอยู่ห่มเพราะว่าแดดมันร้อนแห้งนะจ้าพี่น้อง อู้ยายหว่านข้าวอยู่พุ่นเดี๋ยวเจ้อ้วนก็สิ พาลงไปเบิ่งเนาะจ้า เล่นทายอยู่นี่เด้อลูกมันฮ้อนบ่ไปดอก พูนจ้ะ ทุ่งนาของเจ้อ้วน อันนี้ มัน อันเนื้อที่ประมาณนั้น15 ไร่เนาะจ้ะนี่ นี่ไร่นาให้บักใหญ่เลยจ้ะนี่ อันนั้นคือเด็กๆของเฮาให้เล่นท่าอยู่ฮ่ม รถเพิ่นก็กำลังไถอยู่ จ้านี่เฮาก็มาหว่านข้าวเนาะจ้า หว่านแล้วเดี๋ยวเฮาจะให้รถมาปั่นเนาะจ้านี่ มื้อนี้เฮาจะหว่านอยู่ประมาณ15 ไร่เด้อจ้านี่จะให้ยายก็หว่านซอยแล้วก็ สร้างแอมเนาะจ้าหว่านซอยกัน3คนแล้วก็จะให้รถปั่น หว่านข้าวก็หว่านง่ายเนาะจ้ะเพราะว่ามันเดี๋ยวเห็นเม็ดมันอยู่ ถ้าจะเอาหนาเอาบางเฮาก็เลือกได้เพราะว่าเฮาเห็นเม็ดข้าวอยู่เนาะจ้ะ นี่ก็จะให้รถปั่นเลย ค่ะเนาะค่ะเฮาแล้วจากอันอ่ะจะไฟลูก เฮาแล้วจากอันเวียกเฮาแล้วน้องๆอย่าสีกน้อยปานนั้นลูก เอาวางไว้เอากระดาษสุมไว้ เนี่ยเฮ็ดดีๆมันกระดับตัวเอากระดาษอัน พอแล้วบ่ต้องสีกน้อยปานนั้นลูก <coughs> เฟิร์สจุดอันยาวๆพี่ลูก เออ บานก็เอางาไม้อันโต้หักงาไม้อันโพไว้ซะก่อน <coughs> หักงาไม้น้อยๆอ้ายน้องเพิ่นว่าอยากกินมาม่าเนาะจ้ะ <coughs> หักงาไม้มาเออหักมาหักมา เดี๋ยวเอาอันอย่าเฝ้าจุดก็ได้ลูกเอางาไม้หักงาไม้ใส่หลายๆ เอางาไม้มาโพะเฟิร์สงาไม้อยู่ข้างหลัง น้อยๆนั่นหักถิ่มใส่เลยโตเร็วๆ
ดับล่ะ
เออเอาใส่ซะก่อนเอางาไม้ไว้ซะก่อน ได้บ่
ใช่มันเหนียว
หาใบไม้มา เออใบไม้แห้ง
ติ๊กกระตอง ติ๊กออกบ่ได้เนี่ย คือแบบนี้
กระดานมัน <laughs> เด็กน้อยเพิ่นเล่นเนาะจ้ะเพิ่นก็ดื้อตามประสา <laughs>
ตัว
อันนั้นเป็นน้องสาน้องสาจ้ะน้ำมันแห้งบ่ทันได้มีน้ำเนาะจ้ะช่วงนี้มันยังแล้งๆอยู่
ไปก่อน
ไผจะขึ้น <laughs> โตแขนจะถึงบ่ล่ะขาสั่นนะ
ไม่ได้
จ้า จ้าน้ำเฮาก็เดือดแล้วเนาะจ้ะ เฮาก็จะเอาน้ำมาเทใส่มาม่า เนาะจ้ะนี่มาม่าของเฮาอยู่นี่ เฮาก็ได้มาม่าแล้ว มื้อนี้อาหารเที่ยงคือมาม่าค่ะไปหว่านข้าวมาเมื่อยๆแล้ว บ่ได้เข้าไปในบ้านเนาะจ้ะห่อ พากันเอามาม่ามาผู้ละกล่องจ้ะนี่ มาม่ามาผู้ละถ้วย
เดี๋ยวเราสิทาย
กินเลยไม่กินไหมลูก อย่าฟ้าวเล่นห้องหลานั่นมากิน กินแล้วก็สิพาไปหว่านข้าวต่อ เด็กน้อยบ่ได้ให้หว่านดอกจ้ะเด็กน้อยให้ท่าอยู่เทิงเพราะว่าอากาศมันร้อนแรงจ้ะ ร้อน
ฮ้อน
เอาขึ้นมาจั่งซี้ ให้มันถูกลม ดังไฟเฮ็ดง่ายบ่ บัดหน้ายามไปเข้าค่ายนั่นก็จะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ยามไปเข้าค่ายก็หา หักง่าไม้น้อยๆ เอามาอันนั้นซะก่อน จ้ะมาม่า ร้อน อากาศก็ร้อนมาม่าก็ร้อนจ้ะพี่น้อง กิน กินคำใหญ่เลย
ฮ้อน
ร้อนกะเป่า แซ่บบ่ มาคันซั้นคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้อ้วนแหน่เด้อค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ